ก็ตัว DELTA นะครับเรามีการหลักๆคือมีการเอา Target Price ขึ้นจาก 145 ขึ้นมาเป็น 245 ก็คือขึ้นมา 100 บาทค่อนข้างเยอะนะ หลักๆเนี่ยเราคิดว่า Outlook ค่อนข้างจะ Positive นะครับเพราะว่า ตัวของยอดขายจริงๆที่ออกมา 9 เดือนเนี่ยออกมา 24% Year on Year นะครับที่โตนะ ก็จะสูงกว่าเป้าหมายของทางบริษัทที่ตั้งไว้ประมาณสัก 15-20% นะครับแล้วผมคิดว่าสุดท้ายออกมามันจะเกินมากกว่านี้เยอะเพราะว่าใน Q4 เนี่ยเขา ไกด์ว่าตัว Top Line เนี่ยน่าจะโตไปอีก 20% Q on Q นะครับจากที่ Q3 โตมาเยอะแล้วเนี่ย Q4 จะขึ้นอีก 20% นะครับซึ่งถ้าดู Year on Year สมมุติเทียบกับ Q4 ปีที่แล้วที่ฐานไม่ได้สูงมากเนี่ยมันจะโตประมาณสัก 60% นะครับอันนี้ Top Line นะ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยมาทั้งปีเนี่ยผมว่าต้องมีแบบ 30% Year on Year บวกๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าจะโตกว่าที่ 1คือ Guidance ของบริษัท 2คือที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูตัวรายได้จาก ตัว Product ที่เป็นตัวหลักของเขาก็คือพวก อุปกรณ์ Data Center กับ ตัว Power Supply ที่ไปอยู่ในชิปGPU หรืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หรืออยู่ใน Rack อะไรพวกเนี้ยมันตอนนี้คิดเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมดของ DELTA แล้วนะครับซึ่งถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักแบบ ไม่ถึง 30% นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ 50% แล้ว นะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าที่ คาดการไว้พอสมควรนะครับ มองไปใน Q4 เนี่ยคิดว่ายอดขายตรงนี้จะโตต่อนะครับอาจจะขึ้นเป็นประมาณ 50-55% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ ตัว Margin น่ะมันดีขึ้นด้วยนะเพราะว่า Product Line ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ High Margin คือ มี Margin แบบสมมุติ 40% ก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ DELTA ที่มี Margin อยู่ประมาณสัก 26% 27% อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนปีหน้าผมก็คิดว่า Outlook เนี่ยค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยเพราะว่านอกจากตัว Growth ของ Product ที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่ก็โตแรงนะครับก็จะมีตัวพวก Cooling System อะไรพวกนี้เข้ามาเสริมนะครับซึ่ง Cooling System เนี่ยผมไปดูพวกบริษัทที่ทำเนี่ย Margin ก็สูงเหมือนกันอยู่ประมาณแบบ 30-45% นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีก Product Line หนึ่งที่เข้ามาช่วยเสริมการเติบโตแล้วก็ดึง Margin ขึ้นนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการย้ายฐานการผลิตออกจากจีนนะครับเพราะว่าตัว DELTA แม่เนี่ยมีโรงงานอยู่ในจีนเยอะนะครับแล้วก็มีลูกค้าบางส่วนที่ต้องการที่จะ กระจายความเสี่ยงแล้วกันก็คือออกจากโรงงานที่จีนแล้วย้ายมาอยู่ที่โรงงานที่ไทย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไซซ์มันน่าจะ คือก็ไม่รู้ว่าเท่าไรนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะ sizable พอสมควรเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยก็สร้างโรงงานขึ้นมาอีก6โรงนะครับเพื่อที่จะมารับออร์เดอร์ตรงนี้นะครับซึ่ง2โรงเนี่ยเสร็จไปแล้วตั้งแต่ช่วง Q3 แล้วก็จะเริ่มผลิตช่วง Q4 นะครับและอีก4โรงเนี่ยจะขึ้นช่วงประมาณกลางๆปีหน้า นะครับเพื่อจะมารับตรงนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าไซซ์มันน่าจะใหญ่ พอสมควรสำหรับรายได้ตรงนี้นะครับเราก็เลยมีการปรับประมาณการกำไรขึ้น ประมาณ 20 ถึง 27% ในปี 2627 นะครับเพราะว่าคิดว่ารายได้ที่จะเติบโตจากตรงนี้เนี่ยมันน่าจะ โตได้แรงกว่าที่เราคาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ดูถ้าสมมุติเราไปดูพวก growth ของบริษัท Tech ซึ่งเป็นลูกค้าของ DELTA โดยตรงเนี่ยก็แต่ละคน guidance ออกมาดีทั้งนั้นเลยแล้วก็มีการปรับขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าณปัจจุบันยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับก็ เลยปรับ target price ขึ้นเป็น245 บาทนะครับยัง maintain เป็น neutral สำหรับตัว DELTA ครับ
ครับท่านชวนคิดนิดนึงมองไปข้างหน้าครับคือต้องเท่ากับว่าจริงๆ DELTA ก็อาจจะมองตัว DELTA ตรงๆไม่ได้ก็ต้องไปดู cycle ของทางภาพใหญ่เนาะที่ทีม Asset Allocation ของเรานะครับพี่แอ๊กกับคิดก็ได้มีการพูดถึงออกบทวิเคราะห์กันมาตลอดทางว่า CAPEX Cycle AI Cycle ปีหน้ายังน่าจะโตมากกว่าถ้าผมจำไม่ผิดต้องมี 25-30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเลขนะครับ พอเวลาเราไปดูตรงนั้นแล้วย้อนกลับมาตรงนี้เนี่ยท่านก็เลยคิดว่าเฮ้ยพอมันมีการอัปเกรดขึ้นมาearnings มีการอัปเกรดแล้วก็มองไปต่อเนี่ยท่านคิดว่าธุรกิจอื่นๆคือเรามองถึงธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเดียวที่มันไปต่อแล้วธุรกิจอื่นๆของตัว DELTA เนี่ยสุดท้ายแล้วคือมันเป็นตัวที่ไม่โตตามหรือว่าสุดท้ายแล้วคือ DELTA โตแค่ธุรกิจเดียวแล้วอ่ะ
ถ้าธุรกิจอื่นๆมันก็มีตัวที่เสริมอันนี้เหมือนกันนะครับกับ อย่างอื่นเลยก็สมมุติแบบพวก EV อะไรพวกเนี้ยซึ่งตอนนี้ก็ นิ่งๆไปแล้วนะครับมีการหดตัวด้วยซ้ำแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ สนใจอะไรเท่าไรเพราะว่ามันก็เป็น story อยู่ช่วงหนึ่งเนาะเรื่องของ EV แต่ว่า ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็น Growth Driver ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็น business ที่ margin ไม่ได้สูงอะครับ ในขณะที่ business เนี้ยมันเป็นตัวแบบ High end เลย ก็คือ margin สูง growth สูง แล้วก็มันลิงก์กับพวก หุ้น Tech ต่างประเทศโดยตรง นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้มันคิดเป็นประมาณเกินครึ่งของรายได้แล้ว อืมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ อ่าเป็นตัวชูโรงแล้วกันของบริษัทนี้ครับ
ไม่ใช่ชูโรงของบริษัทด้วยนะครับชูโรงของเซ็ตด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับโอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ